อ๋ออันนี้บัดนี้มาเก็บแหนงหน่อไม้ เอาน่ะแต่เก็บแหนงหน่อไม้นี่เด้นี่นี่นี่แหนงนี่งามอยู่นี่ เอาพลามาเก็บ
คุณไปถ่ายตรงนู้น
นี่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 
โอ้เล็ก
เล็กบ่นี่อันนี้เล็กไหม
เล็กเล็กก็ฮักเอาลูก
เอาเลยเดี๋ยวมันก็แตกยิ่งหักยิ่งแตก
บ่แล้วยึดสดๆจะกลัว
มีแต่แหนงบ่ในในก่อยังบอกแม่นบ่ในก่อ
ปูนปูนไปถ่ายไปนักแสดงที่เก็บไว้นะไปถ่ายตรงนู้น
นี่ นี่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  โอ้
โอ้ยปลูกหันงามเลย
พี่ แต่เพิ่นเก็บไว้ก่อนแล้วครับเนี่ย อ๋อ
เอาไว้ถ่าย
หน่อไม้หน่อไม้แหนงหน่อไม้แหนงหน่อไม้นี่
แต่งค่ะ
หน้าแล้งนี่กินแหนงครับหน้าฝนยังกินหน่อ
แกไปมองไปมองว่า
นี่ วิธีเฮ็ดให้มันแหนงมันแตกก็คือปล่อยน้ำใส่ครับเพราะมันเป็นหน้าแล้งครับ นี่ออกแตกแตกออกมาสิแหละครับนี่ นี่กินจน หน้าแล้ง แกงหน่อไม้หน้าแล้งนี่สิแซ่บ อืม เป็นแหนงมันปล่อยน้ำใส่ ก็สิแตกสิแตก อืมนี่คือแหนงหน่อไม้ครับ ส่วนฝั่งนี้ นี่คือสวนไผ่ครับพี่น้อง สวนไผ่น้ำมูล โอ้ย มีประมาณเกือบร้อยกอครับ ไผ่เลี้ยงครับเป็นไผ่เลี้ยงกินแกงแซ่บ แถวสุดท้ายนี่เพิ่นอยากกินแหนงมันเพิ่นเลยตัดเอาไม้ไปใส่น้ำตัดมา แล้วก็ปล่อยน้ำใส่ครับ นี่สายดำๆนี่คือสายน้ำปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อยใส่มันมันแตกมาเลยครับมันสิแตกแหนงออกมา แตกแหนงแบบนี้ครับนี่ ที่ แต่เก็บไปแล้วนี่แหนงจะเป็นแบบนี้แหนง แกงแหนงมันนี่แซ่บขนาดครับนี่หน้าแล้งช่วงเดือนมีนาเมษานี่ นี่ ปล่อยน้ำใส่ก็สิแตกแหนงมาแกง ส่วนนอนี่กันกันปล่อยน้ำใส่ก็สิออกคือกันครับแต่บนบ่ยังบ่ปล่อย เห็นน้ำงอกก่อนช่วงนี้เพราะว่างอกกำลังออกมา แต่ว่าคันบ่ อันนี้บ่ปล่อยน้ำใส่กันรอฝนหน้าฝนนี่โอ้ยนอหลายค่อนข้างกิน นะครับ นี่กินแหนงไปก่อนนะครับแกงแหนงแซ่บ แถวเดียวก็เก็บกินบ่ทนครับนี่แถวเดียวตัดออกเอาไม้ไปใส่ประโยชน์ ปล่อยน้ำใส่แล้วก็เก็บแหนงมานี่ งามงาม นี่ทั้งผุนนัดแต่หน้าอ้วนปลาพลาเก็บผักสวนครัว เก็บแหนงหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว